น่าจะได้ครับ
คู่เกียงอยากมาแทงงานนี้
โอ้สองกระตา
โอ้
โอ้
เอาไปขายบ่ครับแม่
บ่
เอาไปกินเองนี่บ่ครับ
แม่น่ะไปกินฝากไปลูกอยู่เพ่ พุ่นนะเลยค่ะ
โอ้
เออสิถ่ายรูปเอา
หาบ่ได้ หาบ่ได้ขอถ่ายรูปกับพ่อ
พอดีมาแต่ในเมืองนะครับแม่ มาเที่ยวมารอ <laughs> บ่ฮู้จักทาง
ใครตัวจักหมาอยู่
ครับผมป้องกันการลบ
ตรงนี้ไหม สตาร์ทตรงนี้เนาะ อ่ะครับป่อห้าสตาร์ท ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏินะครู
โอ้
เอาฝั่งไหนครับ
ไหว้พระก่อนมาครับ
ครับผม
โอ้ตรงนี้นอนได้สบาย
สบาย มีชั้นดาดฟ้าด้วยไม่ใช่ มีห้องใต้หลังคา
เออ ยังสภาพดีอยู่
สวย เดี๋ยวเดี๋ยว
นกก็ไม่มาขี้นะ ไม่เห็น
เดี๋ยวถ่ายไว้ครับ เลิศ
โอ้ สูงจริงๆ
โอ้ ว้าว สูงจริง ความเชื่ออะไรเนี่ย
หรือไม่ก็มี
ก็ ได้คำตอบแล้ว ถ้าถวายตาลปัตรชีวิตก็จะกลับตาลปัตร
อ๋อ
กลับร้ายกลายเป็นดี ความเชื่อคน อีหลี ไปขายบอกคะ
บ่ค่ะ แม่เพิ่นจะเอาไปนึ่งใส่ตู้กับให้เขาไปสังฆทาน
โอ้
โอ้สาธุ
สาธุ อนุโมทนา
ก็เลยพา นะคะลงไปนี่
นะคะ
มาจะเจอน้ำแข็ง
อุ้ย ดอกใหญ่มาก
เห็ดเยอะจริงครับ
คุณนะ
ไปหากินกินได้ไหมครับ
ไม่รู้ว่ากินได้ไหม โอ้ มีอ่างยากุชิด้วย
เนี่ย
เหมือนอัน โบกละครเลยเป็นอ่างยากุชิตรงนี้นี่
น้องพักเลย
ปาด โอ้ ข้างล่างน่ากลัวมาก <laughs> มันตัดลงเลย มันมีทางลงตรงนั้นนะครูปักลงไปอยู่ข้างล่าง
ลงมาอีกสักรอบหนึ่งสิ เมฆแบบสวย